น้องสองตัวเต็มใน stream พี่นะ BR SUPAKORN กับ ใหญ่ยาวนะ ผมใหญ่ยาวใหญ่จริงเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ผมใหญ่ยาวผมใหญ่ยาว เนี่ยดัน44ไหวเหรอดัน44มันเจอแต่พวก master นะพวกแกนพวก master นะ เป็นว่าไงเป็นว่าไงเพื่อไอ้ยาสุปกรณ์จัดไป 1-0 เบาๆนะ <laughs> หนึ่งหัวเบาๆ <coughs> มาวะฝั่งน้ำเงิน <coughs> มาสเตอร์กระจอกวันนี้ เมื่อกี้พี่ดูสุปกรณ์นี่หว่าตอนนี้พี่จะดูใหญ่ยาว มาครับผม มาครับไม่โดนเลยอันน่าใหญ่ยาวก็มา ฮันน่าฮันน่า <laughs> ไม่ธรรมดาเว้ยฮะ ใหญ่ยาวตีตื้นขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ 1-1ให้พี่ดูคนไหนแล้วคนนั้นไอ้นี่แหละ จริงปะเนี่ย รอบนี้ดูเบนเด้ สุปกรณ์ เบนสุปกรณ์ เอาลงข้างล่างกันนะ นี่ ไอ้ ไอ้ รถยิงอีไม่โดนครับอี แล้วตัวไปนิดนึงไอ้ยาว้าให้พี่ดูใครแล้วคนนั้น ยิงคมจังวะ อุปกรณ์หนีไปเป็น 2-1 นะครับณเวลานี้เราต่อไปที่จะดูใหญ่ยาว ใหญ่ยาวนี่รถพ่วงใช่ไหม เอาไว้ใหญ่ยาวจะตีขึ้นได้เปล่าไอ้ ไอ้ ไอ้โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันเว้ย ใหญ่ยาวตีตื้นขึ้นมา 2-2 แล้วครับ ไม่กดไลค์กดไลค์กดไลค์ ไปกดไลค์น้อง นะ รอบนี้ดูน้องสุภกรนะครับ ก่อนจะหนีได้ไหมหรือใหญ่ยาวจะแซง ใหญ่ยาวจะแซงหรือสุภกรจะหนี <laughs> เออ เน้นๆสุภกรหนีไป 3-2 นะครับ ช่วยกดไลค์กด ตามให้หน่อยนะครับน้องๆที่น่ารักทุกคนพี่เป็นคนลาวเหรอ ใช่ใช่พี่เป็นคนลาว อายอยู่เวียงจันทน์ เฮ้ยรอบนี้ต้องไปดูใหญ่ยาวนี่หว่า ใหญ่ยาวจะตีตื้นได้หรือเปล่าหรือจะให้อุปกรณ์เขาหนีไปเป็น4-2จ้าว่าจังใดว่าจังใด ไม่ได้ไม่ได้ว่าจังใดโอ้โหไม่โดนโอ้โห ว่าจังใดเออไม่โดนโอ้โหโดนตัวเน้นๆว่าจังใดโดนตัวเน้นๆ <laughs> คอยอยู่คำมวลเอาติอ๋อเจ้าอยู่คำมวลบ่ ใหญ่ยาวว่าไงเอ้ยจังหวะนี้ว่าอย่างไรไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย <laughs> พันยาก่อนไหมอ่ะ ให้พันยาก่อนไหมอ๋อยังรีโหลดไอ้ ตีเต้นได้ไหมจังหวะนี้ว่าไงไม่เห็นตัว จังหวะนี้ว่าอย่างไรว่าอย่างไรอ้าวโอ้โหไม่โดน <laughs> ยิงนกไปดอกหนึ่ง ว่าจังไดโอ้โหน้องสุภกรหนีไปเป็น4-2ครับ <laughs> ณเวลานี้ ปรบมือปรบมือกันปรบมือปรบมือ ไอ้น้องพี่อ่านภาษาลาวไม่ออกอ่ะขอโทษที <laughs> พี่อ่านภาษาลาวไม่ออกอ่ะพี่ขอภาษาไทยได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้ดูใหญ่ยาวนี่หว่ารอบนี้ดูสุภกรนี่หว่านะ PR สุภกร ไอ้สองคนนี้มัน สองคนตัวตึงใน stream พี่แล้วเนี่ย อ้าวใหญ่ยาวตีตื้นขึ้นมาเว้ย3-4เว้ย จังหวะนี้ต้องตบมือรัวๆ ใหญ่ยาวก็ไม่ปล่อยให้เขาทิ้งห่างไว้นะ ใครอยากเล่นหนึ่งหนึ่งก็ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ที่จะสร้างห้องให้ ใครอยากเจอกับใครก็บอกมานะ <laughs> หรือจะสร้างกันเองก็ได้นะจังหวะนี้ว่าไงว่าจังใดเอาแล้วครับเสมอกันแล้วครับณเวลานี้4-4ไว้ปรบมือปรบมือปรบมือ <laughs> ได้เรื่องไปเลยได้เรื่องว่ะ ใหญ่ยาวนี่ไม่ธรรมดาเลยเว้ย เบนว่าไงน้องเบน เบนจะ หนีได้หรือเปล่าหรือจะให้ใหญ่ยาวเราแซงไปนะ ตายแล้วคนเราอ่านไม่ออกไปอยู่เรียนไปว่ะไม่รู้เลยพี่ไม่เรียนหนังสือ เป็นเราจะหนีได้ไหม โอ้หนีได้อยู่หนีได้อยู่5-4ครับผมตอนนี้5-4ปรบมือปรบมือ อยากหนึ่งหนึ่งอยากดัน4-4อยากดัน4-4บ่ น้องอยากดัน4-4ใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง แต่ก่อนอื่นไงกดติดตามให้พี่หน่อยเดไม่เห็นกดติดตามพี่เลยอ่ะ เมื่อกี้ดูน้องเบนนี่หว่าตอนนี้ดูใหญ่ยาว ยังก่อน ใหญ่ยาวจะตีตื้นเป็น5-5ได้ไหม หรือน้องเบนจะหนีไปเป็น6-4 ฮะ เดี๋ยวไปเก็บ ว่าไงจังหวะนี้ว่าจังได ว่าจังไดโอ้โหยิงลมไปนั่น ใหญ่ยาวว่าไง ใหญ่ยาวอย่ายิงลมดิ โอ้โหยิงไอ้บอลไปดอกนึงว่าจังไดเบนก็ยิงนกไปดอกนึง <laughs> นี่ไอ้พันยาแบบไหนอ่ะเอ้า รอบนี้สังหาร โทษทีโทษทีนะ ผิดพลาดกันได้เบนเราหนีไปเป็น6-4แล้วนะครับ เหลืออีกเกมเดียวหรือ น้องใหญ่ยาวจะตีตื้นขึ้นมาเป็น5-6มาไว้มาไว้ นี่ กิจอันน่า หมดโอกาสแก้ตัวแล้ว <coughs>